เช็คดวงชะตา ชาวราศีมังกร ดวงเดือนกรกฎาคมสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 14 มกราถึง 12 กุมภาทางด้านดวงการงาน การงานดี มั่นคง กิจการสำเร็จมาระดับหนึ่ง พร้อมเป็นฐานสำหรับการขยายต่อ มีการขยายหุ้นส่วน อนาคตจะเติบโตยิ่งขึ้น มีผลงานดียอดทะลุเป้า เหมาะสำหรับจัดอีเวนต์ ถ้าจะเปิดตัวทำธุรกิจส่วนตัว ควรเรียนรู้ให้ครบทุกด้าน ถ้ามีปัญหาให้มองมุมคนนอกจะเห็นภาพรวมและวิธีแก้ไข ถ้าถูกรบกวนเร่งแก้ไข อย่ามัวเสียเวลากับเรื่องแบบนั้น ทางด้านดวงการเงิน หาเงินได้มาก ใช้ได้มาก บางครั้งเงินตึง อย่ามัวกังวล จัดการแก้ไขเลย เพราะคุณเก่งพอจะจัดการได้ถึงเวลาใช้กลยุทธ์ให้รอบคอบ เด็ดขาด ลุยพลิกเกมให้เป็นบวก ควรใช้เหตุผล ลดอารมณ์ จะได้เงินตรงตามสัญญาทำให้ชนะ มีโอกาสดีเข้ามา ทางด้านดวงความรักสำหรับคนโสด รักที่คุณโหยหากำลังจะเข้ามา ถ้าคนที่พบยังไม่ใช่ ใจไม่ตรงกัน ลองมองหาต่อไป ถ้าพบคนคุยที่เข้ากัน ให้พยายามต่อจะมีโอกาสเป็นคู่ครอง บางคนมีคนตามขอความรัก ทางด้านคนมีคู่ บางคู่ห่างกันเพราะงาน เงิน ควรติดต่อใส่ใจกันเสมอ ระวังสุขภาพ อาจมีคนในครอบครัวป่วย เตรียมเงินสำรอง เอาไว้ อนาคต สถานการณ์จะดีขึ้น แล้วจะมีความสุข ทางด้านดวงสุขภาพ สุขภาพแข็งแรง เพราะดูแลสุขภาพดีมาตลอด สำหรับผู้ป่วยจะดีขึ้น ทางด้านข้อควรระวัง ระวังจะเกิดเรื่องร้ายแรง แบบไม่คาดฝันขึ้นมา โดยเฉพาะการเจ็บป่วยหนัก รวมไปถึงการเกิดเรื่องราววุ่นวาย จนก่อให้เกิดคดี ข้อพิพาท เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตา เพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัย และมีสุขภาพแข็งแรง ควรไปทำบุญอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยทางระบบประสาท